Sora 2 ถูกใช้กลั่นแกล้งคนอ้วนอย่างโหดเหี้ยม วิดีโอเหยียดหยามเกือบ 900,000 ไลค์ Sora 2 เนี่ยนะครับ มันคือ AI สร้างวิดีโอตัวใหม่ล่าสุดเลยจาก OpenAI บริษัทเดียวกับที่ทำ ChatGPT นั่นแหละครับ คือมันสมจริงมาก ๆ นะ แค่เราพิมพ์ข้อความลงไปปุ๊บ มันก็สร้างวิดีโอพร้อมเสียงออกมาให้เลย ตอนนี้มันมาในรูปแบบแอปโซเชียลมีเดียให้คนสร้างและแชร์วิดีโอกันได้ แต่ปัญหาก็คือเทคโนโลยีสุดล้ำนี้กลับถูกเอาไปใช้ในทางที่แย่มาก ๆ เลยครับ ประเด็นแรกเลยคือเรื่องการกลั่นแกล้ง และสร้างคอนเทนต์เหยียดหยามครับ Sora 2 กลายเป็นเครื่องมือชั้นดีเลยนะสำหรับการไซเบอร์บูลลี่ โดยเฉพาะการล้อเลียนคนอ้วน มีการสร้างวิดีโอโหดๆออกมาเพียบเลยครับ อย่างวิดีโอผู้หญิงกระโดดบันจี้จัมป์แล้วสะพานพัง คุณรู้ไหมครับ มีคนไลค์เกือบ 900,000 ครั้ง แล้วที่น่ากังวลสุดๆ ก็คือ บางคลิปมันสมจริงจนคนดูแยกไม่ออก แล้วก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงไปเลยครับ ต่อมาประเด็นที่ 2 มันไม่ได้หยุดแค่เรื่องบูลลี่นะครับ มันลามไปถึงการละเมิดลิขสิทธิ์และคอนเทนต์รุนแรงอื่นๆ ด้วย คือมีการเอาตัวละครดัง ๆ ที่มีลิขสิทธิ์อย่าง SpongeBob หรือ Pikachu มาสร้างเป็นวิดีโอในสถานการณ์แปลกๆ หรือบางทีก็รุนแรงไปเลย อย่าง SpongeBob แต่งเป็นฮิตเลอร์ แถมยังมีการสร้างวิดีโอปลอมๆ ที่น่ากลัว อย่างข่าวสงครามปลอม ไปจนถึงคลิปล้อเลียนผู้เสียชีวิตอย่างสตีเฟนฮอว์คิงซึ่งมันเห็นชัดเลยว่าเครื่องมือนี้มันถูกเอาไปใช้ในทางที่ผิดได้ง่ายจริง ๆ และสุดท้ายครับ มาตรการป้องกัน คือทาง OpenAI เขาก็บอกนะว่ามีระบบป้องกันอยู่ แต่ในความเป็นจริง ผู้ใช้ก็หาทางเลี่ยงได้ง่าย ๆ เลยครับ ไอ้ลายนามที่ใส่ไว้ในวิดีโอเหรอ ก็มีคนหาวิธีลบออกได้อีก มันเลยเหมือนว่าบริษัทไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือกับผลกระทบพวกนี้เท่าที่ควร ซึ่งก็ทำให้คนตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบของบริษัทเทคตามมาครับ Sora 2 มันพิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่าเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย สามารถกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากๆสำหรับการสร้างความเกลียดชังและการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ได้อย่างรวดเร็วจริง ๆ ครับ